สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า วันนี้พาทุกคนมากินตำแตงใส่แซลมอน ตำเองคือเก่าจ้ะ แซ่บๆ นัวๆ คือเก่า วันนี้มาในธีมญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจ้ะ มา ไม่พูดเยอะ กินเลย แซลมอนชิ้นโตๆ แซ่บ บักแข้ง กระถินอ่อน ไปตลาด เจอก็เลยคิดอยากกินไหม ถ้าเป็นเนื้อวัว ก็จะเสมือนแบบตับเนาะ เป็นส่วนที่แบบมีน้อย แล้วก็หายาก มีน้อย เป็นส่วนที่แบบได้น้อยอะไรเงี้ย ครับ ปลานี่ไม่มีความคาวเลย นุ่มมัน นุ่มมันหอม ใส่แตงนิดหน่อย แซ่บ ใส่อีปูพร้อมจ้ะ อีปู Rare item มีชิ้นเดียวด้วยวันเนี้ย มาจ้ะ คำใหญ่ๆ จับ มัน ปลาสด ปลาสดมาก ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปแบบคลิปเต็มๆ นะทุกคน มีแต่ลงคลิป TikTok เพราะว่างานลูกค้าเยอะ แล้วนิวก็เข้ามาถ่ายให้ สำหรับใครที่ลุ้นว่าแบบโมกับนิวจะ return หรือเปล่านะ ไม่ต้องลุ้นนะทุกคน ไม่มี return เป็นเพื่อนกันจริงๆ จริงๆ ความรู้สึกมันเหลือแต่ความเป็นเพื่อนแล้วอะทุกคน มันเป็นคนรักไม่ได้แล้วอะ นึกออกไหม เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมา ยาวนานมากอะ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งแฟนอะไรเงี้ย แต่ก็คือความรู้สึกของเรื่องของคนรักอะไรเงี้ย มันไม่มี มันก็เหลือแต่ความรู้สึกดีๆที่เหมือนกับแบบเราอยู่ด้วยกันมันก็มีความเป็นเพื่อนกันด้วยอะไรเงี้ย มันก็เหลือแค่ตรงนั้นไง ทุกคนไม่ต้องลุ้นนะ อย่าลุ้นเลย ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ต่างคนก็ต่างแบบมีชีวิตที่แบบ ที่อยากจะมีอะไรเงี้ย ก็ให้คืนความอิสระให้แก่กันนะนึกออกมาแต่แค่เราก็ไม่ได้เกลียดกันเงี้ย แต่ช่วงนี้โมกับนิวมีงานด้วยกันเยอะ ก็เลยค่อนข้างจะได้เจอกันบ่อย แล้วก็ถ่ายงานด้วยกันบ่อยอะไรเงี้ย ช่วงนี้คือแบบแทบทุกอาทิตย์เลยอ่ะ ต้องเจอกันอะไรเงี้ย ต่างคนก็ต่างแบบ โมว่าเราไม่ได้คุยกันนะว่าแบบแบบความรู้สึกเป็นยังไงชีวิตส่วนตัวก็ไม่ได้ยุ่งก้าวก่ายกันนะพอมาเจอกันก็แค่ถามว่าเป็นไงบ้าง เรื่องงานเรื่องอะไรก็คุยกันแค่นั้น แต่แบบไม่ได้ถามเรื่องแบบ ไม่ได้เรื่องส่วนตัวก็คือแบบไม่ได้ก้าวก่ายกันไงอร่อยแซ่บอีหลีจ้ะ ปูดอง The best แซ่บ โมมีแผนว่าจะแบบ จะไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย จะให้นางมาดูแมว ให้โย แล้วจ้างนางให้นางลางาน ถ้าจ้างอะนางถึงจะมา เพราะว่าให้นางมาดูเฉยๆแล้วนางไม่ได้ตังค์อย่างเงี้ย นางก็ต้องทำงานใช่ไหมล่ะ เราจะจ้างนางดูสิ ว่านางจะมาหรือเปล่า แซ่บจ้ะ ฝีมือตัวเองนี่คือ ไม่ผิดหวัง โอ้ปกติอะ โมสั่งมา200กรัมใช่ไหมแซลมอน ปกติกินไม่หมดนะ เดี๋ยวนี้กินหมด เพราะว่ากินคนเดียวแล้วก็แบบถ้ากินไม่หมดอะมันก็จะเหลือ มันต้องกินให้หมด ชิ้นสุดท้าย แซ่บ อร่อยมาก ไปแล้วค่ะทุกคนวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย